ในอดีตประเทศไทยต้องเผชิญกับโรคระบาดต่างๆหลายโรค อาทิเช่นโรคโปลิโอ ไข้ทรพิษ และอหิวาตกโรค ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากเครื่องมือและวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ยังไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควร จึงทำให้ประชาชนเสียชีวิตจากโรคดังกล่าวหลายล้านชีวิตเลยล่ะค่ะ แต่ในปัจจุบันเราสามารถป้องกันโรคระบาดดังกล่าวได้สำเร็จด้วยวัคซีน ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือทางสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันและควบคุมโรคสำหรับประเทศไทยนั้นทุกฝ่ายเห็นพ้องร่วมกันนะคะ ว่ามีศักยภาพและโอกาสเพียงพอที่จะพัฒนาเพื่อการผลิตวัคซีนจำนวนมากได้ ดังที่เคยผลิตวัคซีนได้เองหลายชนิดในอดีต รวมทั้งยังสามารถลดการระบาดของโรคต่างๆได้อีกด้วยล่ะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราพยายามที่จะ วางแผนให้เป็นแพ็กเกจที่สามารถปฏิบัติได้จริงนะครับก็เรียกว่าเป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งประกอบด้วยด้วยโครงการที่ชัดเจนนะครับว่าใน สิบ ปีนี้เราจะทำอะไรอะไรบ้างนะครับ โดยเฉพาะการผลิต วัคซีนเนี่ยเจ็ดโรคด้วยกันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีโครงการที่จะสนับสนุนให้การดำเนินการผลิตวัคซีนในเจ็ดโรคนี้ให้เป็นไปได้ ก็คือการ พัฒนาบุคลากรด้านวัคซีนนะครับอย่างครบวงจร การพยายามที่จะจัดตั้งโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นนะครับในการผลิตวัคซีน รวมทั้งการพยายามที่จะจัดตั้งหน่วยงานกลางขึ้นมานะครับที่จะขับเคลื่อนผลักดันเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้า ประเทศไทยเนี่ยเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับ รัฐบาลควรที่จะให้การสนับสนุน อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนเนี่ยต้องร่วมมือกันนะครับ มันถึงจะทำให้การวิจัยพัฒนา วัคซีนในประเทศไทยเนี่ย ทำให้เราสามารถที่จะพึ่งตนเองได้นะครับ แล้วก็มีวัคซีนใช้ตลอดเวลานะครับ
และทั้งหมดนี้คือแผนการวิจัยพัฒนาและการผลิตวัคซีนในช่วง สิบ ปีของประเทศไทย เพื่อให้สามารถพัฒนาศักยภาพด้านวัคซีน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาวได้ว่า ประเทศไทยจะสามารถพึ่งตนเอง และมีความมั่นคงทางด้านวัคซีน และพร้อมที่จะพัฒนาต่อไป เพื่อให้คนไทยปราศจากโรคร้ายที่เข้ามาคุกคามรวมทั้งเป็นประเทศหนึ่งในภูมิภาคที่ไม่น้อยหน้าใครในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการพัฒนาวัคซีนในระยะยาวค่ะ
กรมควบคุมโรคห่วงใย อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี